สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักหน่วยล่างที่สองสูตรแบบตัวเดียวนะครับ อ่าซึ่งทั้งสองสูตรนี้ อ่าจะเป็นสูตรใหม่นะครับที่จะมาลงไว้ให้ชมกันเป็นแนวทาง อ่างวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผม อ่าแล้วก็อ่าจะมีสูตรปักหลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับอ่าก็จะอ่ามัดรวมนะครับ อ่าให้ดูกันนะครับ อ่าพร้อมกับสรุปนะครับเลขปักหลักหน่วยล่างนะครับ อ่า อ่าทีนี้เรามา เริ่มกันที่สูตรเด่นหน่วยล่างนะครับ ตัวเดียวนะครับสองสูตรนี้นะครับ อ่าก็อันนี้นะครับอ่าเทียบชนย้อนหลังให้ดูนะครับ ซึ่งทั้งสองสูตรนี้นะครับ อ่าเป็นสูตรเด่นหน่วยล่างแบบตัวเดียวนะครับก็เริ่มนะครับ สูตรเริ่มเดินนะครับตั้งแต่งวดนี้ครับ แปด สามอ่าก็นำสองสูตรมาจับชนนะครับ ซึ่งมันจะได้เลขตัวเดียวกันนะครับ นั่นคือเลขสามครับงวดแรกนะครับ สองสูตรชนกันที่เลขสาม นะครับ อ่าถ้ามันชนกันอย่างนี้นะครับ อ่าผลที่ออกมานะมันจะอ่านี่ครับมันจะตรงตามที่ย้อนหลังได้นะครับนี่ ก็จะมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ อ่าทั้งสองสูตรนี้ อ่าก็เป็นสูตรเด่นหน่วยล่างนะครับแบบตัวเดียวนะครับสองสูตรอ่าก็ในงวดใหม่นี้นะครับเรามาเทียบชนดูกันนะครับว่าสูตรจะชนกันอีกหรือเปล่านะครับ อ่าซึ่งจากที่อ่าย้อนหลังให้ดูนะครับเท่าที่ผมย้อนหลังให้ดูซึ่งมันชนกันนะครับ อ่าซึ่งจะได้เลขเด่นหน่วยล่างที่เหมือนกันนะครับนี่ครับ สามงวดที่ผ่านมา ซึ่งมันจะเข้านะครับอย่างนี้ครับ อ่าเป็นสูตรเดินดีนะครับ อ่าเป็นสูตรเดินดีก็เข้ามาแล้วสามงวดครับ ก็งวดนี้นะครับคาดว่าสูตรอาจจะต้องมีมาอีกนะครับในงวดที่ที่สี่นะครับ อ่าก็จะเป็นงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ อ่าก็เรามาลอง อ่าคำนวณย้อนหลังดูกันนะครับว่าสูตรเริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดนี้ใช่หรือเปล่านะครับอ่า วิธีคำนวณนะครับทั้งสองสูตรนี้นะครับเรามาดูครับ สูตรแรกครับให้เรานะครับนำหลัก พันนะครับบวกกันนะครับหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้ง บวกด้วยหน่วยบนนะครับสองครั้ง อ่าบวกด้วยหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับอันนี้จะเป็นสูตรแรกครับสูตรที่หนึ่งนั่นเองครับต่อมาครับสูตรที่สองนะครับวิธีทำนะครับใช้หลัก ใช้หลักพันนะครับเหมือนกับสูตรแรกครับบวกกันสามครั้งครับอันนี้นะครับ บวกด้วยหลักสิบบนนะครับ บวกด้วยหน่วยล่างนะครับ สามครั้งนะครับ สุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับ ซึ่งเลขคงที่นะครับจะเหมือนกับสูตรแรกครับ นั่นคือเลขคงที่หกนะครับ อ่าก็เรามาบวกย้อนหลังดูกันนะครับ อ่าหนึ่งบวกแปดนะเป็นเก้าบวกด้วยหกนะเป็นห้านะครับบวกด้วยสองนะครับเป็นเจ็ดบวกด้วยหกคงที่เป็นสามนะครับ นี่คือสูตรแรกครับ ผลบวกที่ได้นะครับนั่นคือเลขสามต่อมาครับเทียบกับสูตรที่สองดูครับ อ่าสามบวกแปดนะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกกับหกเป็นเจ็ดจะบวกด้วยหกคงที่นะครับค่ามันเป็นสามซึ่งทั้งสองสูตรนะครับได้เลขตัวเดียวกันนะครับงวดแรกนะครับที่มันออกนะคืองวดนี้ครับ ชนที่สามนะครับออกมาแปดสามนะครับงวดนั้นออกแปดสามก็เข้าที่หลักหน่วยครับ อ่าถ้าสูตรชนกันอย่างนี้ครับมันค่อนข้างที่ชัวร์นะครับเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะครับถ้ามันชนกันสองสูตรอย่างนี้นะครับ อ่า ก็ต่อมาครับงวดที่สองนะครับ อ่าเริ่มมาที่สูตรแรกครับนำหลักพันนะบวกด้วยหลักสิบบนครับบวกด้วยหน่วยบนสองครั้ง บวกด้วยหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยหกที่นะครับต่อมาหน่วยอ่าหน่วยล่างสูตรที่สองครับนำหลักพันบวกกันสามครั้งนะครับ อ่าบวกด้วยหลักสิบบนนะครับ หน่วยล่างนะครับสามครั้ง สุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับ เก้าบวกกับสามเป็นสอง สองบวกกับสี่นะครับเป็นหกบวกด้วยสามเป็นเก้าบวกด้วย อ่าหกคงที่นะครับเป็นห้านะครับบวกกันแล้วมีค่าออกมาเป็นห้าต่อมาครับ หน่วยสูตรที่สองนะครับ นำเจ็ดบวกด้วยสามนะเป็นศูนย์บวกด้วยเก้าเป็นเก้า เก้าบวกด้วยหกคงที่ครับเป็นค่าออกมาเป็นห้าซึ่งสองสูตรมาชนกันอีกแล้วครับ อ่าผลที่ออกมานะครับ คืองวดนี้ครับออกเจ็ดห้านะครับซึ่งมันจะเข้านะครับที่หลักหน่วยล่างนะครับสองสูตรนะครับ ถ้ามันชนกันอย่างนี้นะครับมันจะมานะครับ นี่ มันจะมานะครับถ้าชนกันนะครับอย่างนี้ครับอันนี้นะครับย้อนหลังให้ดูนะครับ ต่อมาครับอ่างวดที่สามนะครับนำ หลักพันนะครับสูตรแรกครับนำหลักพันบวกด้วยหลัก สิบบนนะครับบวกด้วยหน่วยบนสองครั้ง อ่าหน่วยล่างนะครับหนึ่งครั้ง ใช้บวกด้วยหกคงที่นะครับ อ่าสามบวกศูนย์เป็นสามบวกด้วยหกนะเป็นเก้าบวกด้วยอ่าบวกด้วยหน่วยล่างนะครับ อ่า ก็เป็นสี่บวกด้วยหกคงที่เป็นศูนย์นะครับอ่านี่คือสูตรแรกครับบวกกันแล้วนะครับมีค่าออกเป็นเลขศูนย์ต่อมาสูตรที่สองครับนำหลักพันนะครับบวกกันอ่า สามครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบบนนะครับ บวกด้วยอ่าหน่วยล่างนะครับ สามครั้งนะครับ อ่าสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์เป็นเก้านะครับอ่าเก้าบวกด้วยห้านะครับเป็นสี่บวกด้วยหกคงที่เป็นศูนย์ซึ่งนำมาบวกกันแล้วนะครับก็จะได้เลขที่ชนกันนะครับนั่นคือเลขศูนย์ผลที่ออกมานะครับนั่นคือห้า ศูนย์นะครับ อ่าเห็นไหมครับเท่าเท่าที่ผมย้อนให้ดูนะครับมันจำได้อย่างนี้นะครับอ่ามันจะมานะครับสองสูตรถ้ามาชนกันนะครับมันจะมานะครับ ที่หลักหน่วยล่างครับเนี่ยสามสูตรนะครับย้อนหลังให้ดูนะครับ ก็ถือว่าสูตรกำลังเดินดีนะครับก็เข้ามาสามงวดนะครับงวดนี้นะอาจจะเข้าเป็นงวดที่สี่ต่ออีกก็ได้นะครับ อ่าก็เรามา คำนวณดูกันครับจะตรงกับที่เราชอบหรือเปล่านะครับ อ่าเริ่มเลยครับที่สูตร ที่หนึ่งนะครับให้เรานำนำหลักพันนะครับบวกด้วยหลักสิบบนนะอ่าหน่วยบนนะครับสองครั้ง หน่วยล่างอีกหนึ่งครั้งสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่นะครับสี่บวกหกนะครับเป็นศูนย์นะครับ อ่าศูนย์บวกแปดนะครับเป็นแปด แปดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหกคงที่นะครับบวกกันแล้วนะครับมีค่าออกมาเป็นเลขสี่นะอันนี้คือสูตรที่หนึ่งต่อมาดูสูตรที่สองครับนำหลักพันนะครับ บวกกันนะครับสามครั้ง บวกด้วยหลักสิบบนนะครับหนึ่งครั้งบวกด้วยหน่วยล่างสามครั้งครับสุดท้ายบวกด้วยหกคงที่สองบวกกับหกนะเป็นแปดนะครับแปดบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหกคงที่ครับ มีค่าออกมาเป็นเลขสี่ เอาละครับงวดนี้ก็ยังเป็นตัวชนกันที่เลขตัวเดียวนะครับนั่นคือเลขสี่นะครับ อ่า ถ้าสี่มางวดนี้นะครับก็ ความน่าจะเป็นของเลขตัวนี้นะครับก็จะจะเป็นไปได้ที่เลขหลักหน่วยนะครับเลขสี่ตรงนี้นะครับถ้ามันมานะครับ อ่า อันนี้คือ อ่างวดใหม่นะครับทำที่เลขสี่นะครับก็จะเด่นที่หลักหน่วยล่างนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแนวทางนะแนวทางงวดวันที่สิบหก ตุลาคมนะครับ อ่า เราได้แล้วนะครับหน่วยล่างงวดนี้นะครับ อ่าหลักหน่วยล่างงวดนี้อ่าก็จะเป็นเลขสี่นะครับ ทีนี้ครับเราก็มาเทียบชนครับ ที่เป็นสูตรเดินระยะยาวนะครับ อ่าผมจะ จับชนให้ดูกันนะครับ ที่เป็นหน่วยล่างอ่าก็ในงวดนี้นะครับมีสูตรใหม่นะครับ ที่ผมให้ดูไปนะครับมีสามสูตรด้วยกันนะครับ มีสามสูตรด้วยกันนะครับสูตรใหม่นะครับว่าอันนี้คือสูตรย่อยครับสูตรเดินระยะสั้นนะครับแบบตัวเดียวก็นี่เป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนี้เลยนี่นะครับจะเป็นสูตรใหม่ ส่วนอีกสูตรนะครับสูตรใหม่อีกสูตรระยะยาวนะครับ ซึ่งอ่านี้นะครับ อ่าสูตรนี้นะครับก็เรามาดูครับสูตรหน่วยล่างนะครับแบบสี่ตัวสูตรนี้เริ่มเข้านะครับตั้งแต่งวดนี้ครับ เก้าสอง อ่า ก็ในสี่ตัวนี้นะครับมันจะเด่นนะครับที่หลักหน่วยล่างครับ นี่ครับถูกเป็นงวดได้ครับเก้าสอง ต่อมาครับ งวดนี้ครับหกหนึ่ง อ่าก็เข้าที่เลขหนึ่งมาที่หลักหน่วยครับสองงวดครับต่อมา งวดที่ออกห้าสามทำที่หนึ่งสามสี่แปด ก็เข้าที่เลขสามมาที่หลักหน่วยครับ ต่อมางวดที่สี่นะครับ ผลออกหนึ่งสี่นะครับซึ่งมันจะมีบางงวดที่ติดมาครบนะครับในสี่ตัวนี้นะครับ แต่เราจะยึดไว้ที่หลักหน่วยล่างเท่านั้นครับนี่ครับถูกเป็นสี่งวดต่อมา งวดที่ห้าครับ ทำผลออกนะครับสี่สองนะครับก็เข้าที่ ในสูตรนะครับเข้าในสูตรนี่ ต่อมางวดนี้ครับแปดสามนะครับ ก็เข้าที่ตัวนี้นะครับมาที่หลักหน่วยล่างนะครับ ซึ่งก็ติดมาครบเลยต่อมางวดนี้ครับเจ็ดห้าเจ็ดห้านะครับ ก็เข้าอีกแล้วครับจนถึงงวดที่ผ่านมานะครับออกห้าศูนย์ก็ ติดมานะครับที่หลักหน่วยล่างอ่าซึ่งงวดนี้เป็นงวดใหม่ครับผลคำนวณทำได้ที่สองสี่ห้าเก้านะครับ อ่าวิธีทำสูตรนี้นะครับผมอ่า จะบอกไว้นะครับก็วิธีทำก็ใช้หลักหน่วยเลขหน้านะครับครั้งที่สองนะครับบวกด้วยหลัก สิบหน่วยนะครับเลขท้ายนะครับครั้งที่สอง นะครับ สุดท้ายบวกด้วยสามคงที่นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับนำไป ผลลัพธ์ที่ได้ตัวแรกคือเลขสองนะครับ เพิ่มอีกสองแต้มเป็นสี่นะครับ สี่เพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับบวกด้วยสี่บวกด้วยแต้มสี่นะเป็นเก้าก็จะได้สอง สี่ ห้า เก้านะครับ อ่า อาจจะจดไว้ดูก็ได้นะครับวิธีวิธีคิดนะครับ อ่ะโอเคครับ ต่อมาครับสูตร อ่าที่มันเข้านะครับงวดที่ผ่านมาก็มีแค่สองสูตรนะครับ ที่เป็นสูตรระยะยาวนะครับสูตรนี้ครับมันเข้ามานะครับกลับมาเข้านะครับสูตรนี้สี่งวดครับ อ่าสูตรนี้นะครับวิธีทำนะครับ อ่า ฟังดีนะครับใช้หลักสิบบนบวกด้วยสิบล่างบวกด้วยสามคงที่นะครับเลขที่ออกมาคือเลขสี่นะเพิ่มเป็นหนึ่งแต้มเป็นห้านะครับบวกด้วยสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกด้วยห้านะครับเป็นสองนะครับสองบวกด้วยหนึ่งเป็นสามก็จะได้สี่ ห้า เจ็ด สอง สามนะครับ อ่าทีนี้เรามามัดรวมนะครับจับชนกันเลยนะครับ ว่ามันจะชนกัน จะเหลือที่เลขกี่ตัวนะครับอ่าจะเหลือกี่ตัวเรามาดูครับ อ่าซึ่งผมก็จะสรุปนะครับให้ดูกันเลยนะครับในคลิปนี้ ที่เป็นเลขหน่วยล่างนะครับในงวดนี้นะครับ เลขที่คาดว่ามันจะมานะครับจะเป็นตัวอะไรนั้นมาดูครับ อ่าสูตรนี้ครับกลับมาเข้านะครับสูตรนี้ซึ่งสถิติอันนี้นะครับมันเคย หลุดนะครับงวดนั้นครับถึงสี่ก็กลับมาเข้าสองงวดครับสูตรกลับมาเข้านะครับ สองงวดก็มาหลุดอีกครั้งนะครับคืองวดที่ออกเจ็ดห้า ก็กลับมา อ่าสูตรก็กลับมาเดินต่อนะครับงวดที่ผ่านมาห้าสูตร ก็ในงวดนี้นะครับคาดว่าสูตร อ่า น่าจะมีมานะครับน่าจะมีมาอีกนะครับ ในงวดใหม่นี้ครับสาม สี่ แปด หนึ่งครับในสี่เลขนี้นะครับ อ่าก็มาเทียบชนดูครับ สาม สี่ แปด หนึ่งครับอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่านี่ครับตามนี้ครับสถิติก็มีหลุดนะครับ อ่าซึ่งสูตรทุกสูตรมีเข้าได้มีหลุดนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับเราจะเลือกใช้สูตรไหนนะครับ ส่วนสูตรนี้ครับทำที่สี่ ห้า เจ็ด สอง สาม นะครับ ต่อมาครับ สูตรนี้ครับสูตรใหม่ที่มานำเสนอนะครับเด่นสี่ตัวนะครับ สอง สี่ ห้า เก้านะครับ และต่อด้วยสูตรนี้ครับสูตร ตัวเดียวนะครับ สูตรตัวเดียวนะครับเดินดีระยะสั้นก็งวดนี้ทำได้ที่สี่นะครับชงกันที่เลขสี่ นี่ครับ ก็เอามาจับชนครับ ก็จะชนกันที่เลขสาม ซึ่งชนกันสองสูตรนะครับ เลขสี่ อ่าในงวดนี้นะครับ เลขสี่ตัวนี้นะครับมันชนกันนะครับ ทั้งหมดนะครับในนี้ครับในห้าสูตรเลยครับ นี่ชนกันนะครับที่ห้าสูตรเลยนะ ต่อมาเลขแปดนะ แปดมีสูตรเดียวนะ เลขหนึ่งมีสูตรเดียวนะ เลขห้ามีสองสูตรนะ อ่าเลขเจ็ดก็มีสูตรเดียวสองมีสองสูตรนะครับ เก้ามีสูตรเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามา อ่าคัดเด่นด้วยเลขดับดูกันครับซึ่งงวดที่ผ่านมาเลขดับหน่วยล่างหลุดไปสูตรเดียวนะครับ ซึ่งงวดใหม่นี้ผมก็ยังมั่นใจที่เป็นสูตรเลขดับล่างนะครับ เลขดับหน่วยล่างนะครับงวดนี้ครับ ส่วนตัวยังมั่นใจครับ อ่านี่ครับ เลขดับนะครับ อ่าสำหรับอ่าสมาชิกที่ที่ติดตามนะครับเลขดับนะครับหน่วยล่างนะครับซึ่งงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ดับอยู่นะครับจากที่สูตรหลุดไปนะครับงวดนั้นครับ งวดที่ออกแปดสาม สูตรกลับมาดับอยู่สองงวดติดครับ งวดนี้นะครับยังเป็นตัวเดิมนะครับนั่นคือเลขห้านะครับ ซึ่งเป็นเลขที่ไม่เด่นนะครับในตำแหน่งหลักหน่วยล่างนั่นเองครับ อ่า ก็ในงวดนี้มีเลขที่ไม่เด่นก็จะมีเลขห้านะครับ เลขห้านะครับ แล้วก็เลขหนึ่ง สองเลขนี้ครับ สูตรสูตรนี้ครับที่หลุดไปนะครับ งวดที่ผ่านมาออกห้าศูนย์ก็มาที่หลักหน่วยครับ งวดนี้ครับเลขที่ไม่เด่นคือเลขหนึ่งนะครับ ก็ยังมั่นใจสูตรดับอยู่นะครับส่วนตัว อ่า ซึ่งเลขเด่นในงวดนี้นะครับมันไม่ชนดับนะครับเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสนะมากกว่าทุกตัวในนี้นะครับ อ่าหน่วยล่างนะครับงวดนี้นะครับคาดว่าจะต้องมีมานะครับ ก็จะเป็นเลขตัวเดียวนะครับ เลขสี่นั่นเองครับ อ่าเลขสี่นะครับ เป็นเลขที่เด่นสุดเลยนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกตุลาคมนี้นะครับ ส่วนตัวรองนะครับผมจะคัดตัวรองไว้ให้เลยนะครับตัวรองที่คาดว่าจะมานะครับ ก็จะมีเลข อ่าเลขสามนะครับ แต่งวดนี้ผมจะยึดสูตรนี้ไว้นะครับ สอง สี่ ห้า เก้านะครับ อ่าตัวรองที่ผมจะ คัดให้นะครับที่มันไม่ชนดับนะครับก็จะมีเลขสามนะครับ อ่า และเลขเก้าครับ นี่คือตัวรองนะครับ เป็น แนวทางนะครับวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ อ่าเด่นสุดเลยนะครับที่ผมจะคัดไว้ให้ตามสูตรที่มันชนเด่นนะครับก็จะเป็นเลขสี่ตัวเดียวเลยนะครับ อ่าซึ่งมันชนกัน ทั้งห้าสูตรเลยนะครับ ชนกันห้าสูตรนะครับเลขสี่ตัวนี้ครับ เลขดับหน่วยล่างครับ งวดนี้นะครับ หลักหน่วยล่างเลขที่ไม่เด่นก็จะมีแค่สองตัวนะครับ มีห้าและหนึ่งครับซึ่งสูตร ซึ่งสองสูตรนี้ครับดับนะครับชนกันครับสองสูตรนะครับ ครับเลขห้านะครับดับชนกันสองสูตร อ่ะโอเคครับก็ อ่ามาเป็นแนวทางให้ชมกันนะครับ อ่าอันนี้ คาดว่านะครับมันจะต้องมีมานะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมยังมั่นใจนะครับสูตรเด่นหน่วยล่าง อ่าแล้วก็ที่เป็นเลขดับด้วยครับ อ่าก็สำหรับคลิปนี้ อ่าฝากเพียงเท่านี้นะครับ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ